<laughs> อ่ะ โอ้ ดีแท้วะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำ หนึ่งวันเต็มๆหนึ่งหรือสอง
สองมือ
<coughs> เดิมว่ากินยาต้านไวรัส ต้านยาฆ่าเชื้อบ่
อืม
ยาต้านไอ ไอไข้หวัดใหญ่ไหม เดิมก็กินยาเหมือนกัน กินแล้วก็นอนซ่ากันนี่ ได้อาบน้ำแล้วครับ หมอจะถอดสายให้ตรงนี้ เราก็จะเหลือแค่อันนี้แล้วเราก็ไปอาบน้ำ แต่ว่าก็ต้องอาบแบบระวัง อันนี้ก็ หมอบอกว่าเข้ายาฆ่าเชื้อ เดี๋ยวรอคุณหมอมาตรวจตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวอัปเดตอาการอีกที ตอนนี้กัน ตอนนี้มีไอ มีไอมีเสลดแล้วมันก็ ไอแล้วมันลั่นมองนี่มองเอิก เดี๋ยวก็กลับไปทำงานแล้ว
เอาไปค่ะป่วยค่ะไม่ได้เป็นง่อย
เอานี่ค่ะ <laughs> เอานี่
เอาไปค่ะ
เอา
ป่วยค่ะไม่ได้เป็นง่อย
มองนี่ว่าท่านนี่
<laughs>
<laughs> โอ้เป็นตาหยัง โอ้เป็นตาหยังโอ้โห
หวยของเราอยู่
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ความดันปกติแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีไข้แล้ว แต่ว่า ยังต้องได้กินยาต้านไวรัส ยาแก้ไอ เอ่อ ยาละลายเสมหะ แล้วก็ต้องเข้ายาฆ่าเชื้อ เข้ายาฆ่าเชื้อ เข้าน้ำเกลือ ไขมัน กินยาต้านไวรัสนี่ต้องกินให้มันครบโดส ไวรัสก็คือเชื้อไข้หวัดใหญ่ เชื้อไข้หวัดใหญ่มันเป็นเชื้อไวรัสหมอว่ะ นี่ล่ะถ้าจำบ่ผิด ไม่มีไข้คุณหมอก็เลยให้อาบน้ำได้นะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ เดี๋ยวจะรีบหายแล้วก็ไว้เจอกันบนเวทีนะคะ ไปละ